เอาละค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้จุ๊มเหม่งกำลังลงลิฟต์มาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เจอเจอความน้องมาแล้วขอเสียงต้อนรับจุ๊มเหม่งหน่อยเสียงดังๆเลยน้องมาแล้ว อ้าวขอเสียงดังๆตลอดเลย จุ๊มเหม่งกำลังมาแล้วนี่เดินมาด้านข้างแล้วค่ะนี่ต้อนรับจุ๊มเหม่งหน่อย โอ้ แล้วพี่แบงค์ก็มาแล้วโอ้โอ้โอ้มาแล้ว มาแล้ว แล้วยังไงนะโอ้ มาแล้วสุดหล่อของเราทั้งจุ๊มเหม่งนะคะ เจไดแล้วก็ใจดี เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะคะ แน่นอนบอกแล้ววันนี้คุ้มค่าการรอคอยตำแหน่งแม่ยกต้องยกให้จริงๆนะยังไงนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เห็นไหมบอกแล้วว่าคุ้มค่าเพราะว่าน้องจะเดินต้อนรับให้เห็นแบบนี้แหละนะคะเอาละค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่แป้งด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่าแล้วก็พี่สกายด้วยค่ะ น่ารักกันทุกคนเลย สวัสดีทั้งพี่แป้งแล้วก็พี่สกายด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะเจอกันอีกแล้วอีกหนึ่งวัน แล้วก็ยังมีพี่เอแล้วก็ทีมงานด้วย วันนี้มากันแบบนี้พี่เอมีอุปกรณ์มาพร้อมนะคะอ่ะเดี๋ยวเลือกตำแหน่งจุดให้น้องก่อน อย่างที่เราบอกนี่ประจำเก้าอี้ เดี๋ยวให้น้องทำความคุ้นเคยนะคะ กับเวทีสักครู่หนึ่งเนาะเพราะอย่างที่เราบอกว่าระยะทางแต่น้องลงลิฟต์แล้วก็เดินมาโอ้โห วันนี้อ้อนแม่มาก อ้อนแม่สุดๆนะอ่ะเราก็จะมีเหยือกน้ำกระติกน้ำให้น้อง
ตัวนี้คือใครคะ ตัวนี้คือใคร
ที่อ้อนแม่อยู่ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้คือใครรู้ไหม ใครรู้ไหมว่าตัวนี้คือใคร
น้องหันหลังเลยยังงง จุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่งใช่เหรอใช่จุ๊มเหม่งเหรอ ใช่อ่ะ เวทีด้านโน้นครับลูกตอนนี้เวทีไม่สนสนขนมในมือกันก่อนเดี๋ยวขอขออนุญาตนะคะจัดจัดท่าจัดทางของทั้งจุ๊มเหม่งใจใดแล้วก็ใจดีก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆนะคะได้ชิมกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะกับพี่แป้นกันเนาะก่อนที่เราจะวันนี้น้องก็จะมาทางโชว์ความสามารถมาให้ได้ร่วมสนุกเล่นเกมกันนะคะแล้วก็ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปน่ารักน่ารักแบบนี้นี่แหละอ่ะอันนี้ใครคะรู้ไหมจำได้ไหม ใจอ๋อ ใจดีหลายคนบอกใจดีอันนี้อันนี้พี่สกายคะอันนี้ใครเอ่ย
อันนี้ใจดีค่ะ
อันนี้ใจดีอ่ะตบมือให้กับตัวเองเก่งมากและนี่ก็
แยกแยกกันยังไง แยกกันยังไง
แยกกันยังไงนั่นน่ะสิ
จุ๊มเหม่งกับใจ
เออ หลายคนบอกคะจุ๊มเหม่งเดี๋ยวจะเป็นเอกลักษณ์หน่อยอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปแล้วเรากับแฟนคลับก่อน เย
ไม้โบกมือได้นะคะ
้ โอ้ อ่ะ โอเคนะคะเรียบร้อยอ่ะตบมือต้อนรับทั้งสามหน่อยจุ๊มเหม่งใจใดใจดี คุ้มไหมกับการรอคอยตั้งแต่เที่ยง บอก
โหมารอตั้งแต่เที่ยงเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะมาร้องแต่เที่ยงจับจองพื้นที่การบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการรอคอยครั้งนี้ครั้งแรกนะที่ทั้ง
ค่ะ
พี่แป้งแล้วก็จุ๊มเหม่งใจใดใจดีนะคะรถทริปกันมาที่นี่แห่งนี้นะคะ
โอ้พี่แป้นวันนี้คนมาเยอะมากเลยนะคะยาวไปจะถึงนู้นตรงนู้นเลย
มาเยอะกันมากเลย
เออวันนี้เราจะทำปรากฏการณ์ห้างแตกกันอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะพี่แป้งครั้งแรกของการที่พาน้องๆทั้งสามมาครั้งนี้ที่ราชบุรีรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือสะดวกกันไหมคะเนี่ย ตื่นเต้นมากเลยค่ะเห็นคนที่จังหวัดนี้ทักกันมาในเพจตลอดคือเราไปจังหวัดกาญจังหวัดอื่นทุกคนก็จะบอกรอที่จังหวัดราชบุรีนะคะก็แบบ โหรู้ว่ารู้สึกว่าคนที่เนี้ยจะมากันเยอะมากแล้วก็มากันเยอะมากจริงๆค่ะ
เยอะนะคะเยอะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยเลยเรียกว่าเป็นขวัญใจมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะนะคะอยากให้พี่แป้นค่ะได้อ่า
ใช่ค่ะ
มาพูดคุยกันแล้วเนาะอยากให้พี่แป้นแนะนำว่าวันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของทั้งสามหล่อมากๆเลยนะคะสวยมากๆเลยอันนี้เพิ่งมาใหม่สำหรับงานนี้เลย
ใช่ค่ะ
costume จัดให้มานะคะให้ดูหล่อสุดในครั้งนี้ตอนนี้วันนี้เนี่ย นอกจากนี้แล้วถ้าเกิดเวลามาราชบุรีค่ะพี่แป้นจะคิดถึงสิ่งไหนมากที่สุดคะถ้าเราพูดถึงราชบุรี
โอ่งค่ะ
โอ่ง ชัดเจนคิดถึงโอ่งแล้วคนราชบุรี
โอ่ง โอ่งให้จุ๊มเหม่งลงไปว่ายน้ำได้
โอ้มีแนะนำไหมว่าที่ไหนที่มีโอ่งขนาดใหญ่ที่ให้จุ๊มเหม่งลงไปว่ายน้ำได้ชาวราชบุรีมีแนะนำไหมคะ ไม่มีทุกคนนี้บอกไม่มีค่ะยังไม่ได้สั่งทำแล้วชาวราชบุรีมีที่ไหนแนะนำไหมคะว่าถ้าเกิดวันนี้มา one day trip แบบนี้อยากจะให้จุ๊มเหม่งเจไดใจดีแล้วก็พี่แป้นไปที่ไหนคะ
สวนผึ้ง
สวนผึ้ง
ตลาดโอ๊ะป๋อย
ตลาดโอ้ โหแนะแนะนำกันเยอะมากอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราได้เห็นแล้วโอ้โห อันนี้เป็นฝ่ายต้อนรับให้ถ่ายรูปกันแบบใกล้มากนะเดี๋ยววันนี้ค่ะนะคะเราจะเห็นเลยว่าน้องๆเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงใครที่ได้จับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่าขนน้องนุ่มมากๆอยากให้พี่แป้นแนะนำนิดนึงค่ะว่าเผื่อใครที่เลี้ยงสายพันธุ์เดียวกันแล้วอยากที่จะให้น้องมีขนสวยงามแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ คือโกลเด้นเนี่ยจะบอกว่าอาบน้ำบ่อยมากเพราะเขาว่ายน้ำบ่อย แล้วก็เด็กๆที่ขนสวยเนี่ยเพราะเราใช้แชมพูของจุ๊มเหม่ง แล้วก็วันนี้มีมาขายด้วยนะคะ มีเราใช้แชมพูแล้วก็เซรั่มเป็นแชมพูที่เราอ่ะคิดมาเอง เพราะว่าเราว่ายน้ำบ่อยมากแทบจะทุกวันอาบน้ำแล้วก็ขนยังสวยแล้วก็ขนไม่ร่วง รับรองเพราะว่าจุ๊มเหม่งใช้เอง
ค่ะวันนี้วันนี้ทั้งสามได้ว่ายน้ำก่อนมาไหมคะ
ว่ายน้ำเมื่อวานลืน
ว่ายน้ำเมื่อวานซืนอ๋อซ้อมแต่วันนี้เดินเดินก่อนตอนเช้านั่นเองเนาะเอาละค่ะทีนี้เนาะตอนนี้อ๋อเมื่อวานนี้นะเรามีการโชว์ความสามารถแล้วก็มีการทายใจด้วยว่า
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
น้องๆค่ะเนื่องจากว่านอกจากจะทานอาหารตามมื้อแล้วเนี่ยเรามีอาหารเสริมเป็นพวกผลไม้วันนี้เราก็เลยจะมาให้ทายใจในส่วนของผลไม้กันนะคะวันนี้นะหลายคนด้านล่างคิดว่าทั้งสามจุ๊มเหม่งใจใดใจดีชอบทานผลไม้ไหมคะโอ้ชอบแล้วรู้ไหมว่าเขาชอบทานผลไม้อะไรเป็นพิเศษโอ้บางคนบอกแอปเปิ้ลกล้วยไอ้กล้วยทานได้
ใช่ค่ะ
ทุเรียน
เหรอ
ทุเรียน ทุเรียนมีไหมคะ
ทุเรียน คิดว่าน้องชอบทานทุเรียนไหมคิดว่าน้องชอบ
ไม่ชอบ
น้องไม่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ทายใจปกติค่ะที่บ้านพี่แป้นน้องชอบทานผลไม้อะไรเป็นพิเศษกันคะ
แตงโมค่ะ
แตงโมทั้งสาม
แตงโม มะละกอแอปเปิ้ล
แตงโมมะละกอแอปเปิ้ลทั้งสามนี่ใครชอบทานมากที่สุด
แคนตาลูป จริงๆแล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์วันไหนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ่ะแบบนี้ <laughs> ทำไมวันนี้ดูจุ๊มเหม่งคึกมากเป็นพิเศษเลยเนี่ย
คือเขามีของกิน
อ๋อแล้ววันนี้ค่ะในเรื่องของการทายใจเราจะเลือกใครทายให้ใครเริ่มก่อนดีคะวันนี้จะเอาจุ๊มเหม่งใจใดใจ
เอาใครดีคะ อยากดูใครก่อน อยากทายใจใครก่อน โอ้ ไม่ดูคนอื่นเลย
เออดูแต่จุ๊มเอง
ดูแต่จุ๊มเอง
เพราะจุ๊มเหม่งสดสุดนี่ต้องเข้าใจอารมณ์เด็กวัยสามขวบ
อ่า เอาใจแฟนๆก่อนวันนี้
ให้จุ๊มเองก่อนเลย
ค่ะ
จุ๊มเหม่งก่อนเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาทายใจเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะเรามีผลไม้อะไรที่จะให้จุ๊มเหม่งมาได้ทานกันเนาะขอพัดลมหน่อยแต่ทางนี้
โอเค อ่ะเจ๊ได้
ทางนี้ขอขอพัดลมหรือขอขนมหรือหรือขอผลไม้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจุ๊มเหม่งจะทานอะไรมีอะไรให้จุ๊มเหม่งทานบ้างเดี๋ยวขอเดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้มาทายกันวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าน้องชอบทานตัวไหนบ้างแต่อย่างที่บอกก็มีทั้งพวกแตงโมมะละกอแคนตาลูปนะคะแอปเปิลที่น้องทานอยู่ประจำนะมาแล้ว
โอ้ โอ้ วันนี้มี
อันนี้อะไรเอ่ย
เมลอน
แค่อ่ะเมลอนเมลอน
เมลอนอ๋อ
เดี๋ยวนะ
มะละกอ
อันนี้ให้ใครกินคะ
มะละกอโอ้ย
มาละกอเดค่ะ
คอยคอย
ผมรอพร้อมแล้วให้ใครกินไม่รู้แต่พร้อมแล้ว
อันนี้บุฟเฟ่หรือเปล่าคะเนี่ย
อ่า
อันนี้ให้ใครกินคะ
โอ้โห ให้จุ๊มเม่ง
ให้ชุบแบ่งอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะนะคะ
จุ๊มเหม่งกินหมดนี่ไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวเราก็ห้ามไง เดี๋ยวเราก็ห้าม
โอเคโอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า จุ๊มเหม่งจะเลือกอะไรคะระหว่างสีเขียวกับสีแดง
ระหว่าง
ใครคิดว่าสีเขียวขอดูมือหน่อย
เมลอน เมลอนอุ้ยน้อยจังเลยอ่ะ
เดบอน โอ้น้อยอ่ะใครคิดว่ามะละกอขอดูมือหน่อยโอ้
มะละกอ โอ้โห แสดงว่า
มะละกอเยอะ
ดูคลิปมาเยอะ ลงคลิปมาเยอะ เด็กๆชอบกินมะละกอ คอยคอยก่อน
โอ้
แล้วแล้วพี่แป้นคิดว่าจุ๊มเหม่งจะเลือกอะไรคะ
โอ้
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยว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 
เออ เออตอนนี้เนี่ยจุ๋มจะไม่รอแล้วจุ๋มจะอ่ะเรามานับพร้อมๆกันนะคะมาดูว่าจุ๊มเหม่งเดี๋ยวก่อนพี่แป้นยังไม่บอกเลยว่าน้องจะทานอะไรวันนี้
น่าจะสีเขียว
สีเขียวเมลอนนะคะหรือ
แต่หนูว่ามะละกอนะ
หรือเปล่า อ่ะ
มะละกอน่าจะอร่อย
ฝั่งนี้คิดว่าเลือกอะไรคะ มะละกอ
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 ฝั่งนี้อะคะ
เม
เมลอน
เมลอน
ลอนอ๋อ
เมลอนนะ อามาลุ้นกันว่าจะกินมะละกอหรือเมลอน
อ่าเดี๋ยวทุกคนช่วยเชียร์ด้วยนะ
จุ๊บเอง
ใครเชียร์มะละกอพูดว่ามะละกอ ใครเชียร์เมลอนพูดว่าเมลอน
เมลอน
โอเคไหมจุ๊เม่ง
เมลอนเมลอน
โอเค สองหนึ่ง
สอง
อ่ะใครคิดอะไรเอาไปมะละกอเมลอนมะละกอเมลอนมะละกอเมลอน
เมลอนเมลอน
มะละกอค่ะมะละกอนำ
โอ้โห
วันวันนี้จุ๊มเลือกแล้วพระโคจุ๊มเลือกเป็นมะละกอ
เอ๊
เย้
แต่เลือกนานอยู่นะ แบบ
และตอนนี้เริ่มรู้สึกเราแล้วเอาไปไหนเอาเปลี่ยนไม่มีมะละกอ
เอาสักนิดนึงนะโอ้
จุ๊มไม่ทำให้ใครเสียใจ
เอานิดนึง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 
จุ๊มไม่ทำให้ใครเสียใจจริงๆนะคะให้ทานกันแบบครบจริงๆนะอ่ะแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะระหว่างดูไม่ยืนเนาะนั่งกันเนาะ
โว้ยหมดแล้วอ่ะ ยังไม่อิ่มเลย จุ้มยังไม่อิ่มเลย
ยัง เออจุ๊มยังไม่อิ่มทำไมพี่สกายขัดใจจุ๊มอ่ะ
ต่อไปเอาใครดีคะ
ต่อไปดูใครเจไดหรือใจดี
เจได้โอเค
เอาใครดีคะเจไดหรือใจดี
เจได้เจ
อ่ะเจได เจได
วันนี้ตามแฟนๆหมดเลยค่ะ
ตามใจวันนี้วันนี้เรามาตามใจน้องๆอ่ะเจไดเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเจไดจะเลือกอะไรนะคะก็จะมีผลไม้ให้ได้เลือกกันเนาะฝ่ายผลิตก็ผลิตอยู่กันอยู่ด้านด้านข้างน้องก็มักจะเดินมาด้านข้างกันอ่ะ
ใครกินไหม
มาค่ะเจไดจุ๊มเหมือนจุ๊มยัง ยังยังไม่อิ่ม จุ๊มยังต้องการอยู่ มาแล้วหนึ่งก็คือมะละกอ จุ๊มไม่ยอมของจุ๊มอันนี้คือของจุ๊ม
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเตรียมให้เจไดค่ะ
ไม่ได้จุ๊มไม่ยอม
โอ้ยจุ๊มยังไม่อิ่มเลย
เออ
แล้วจุงก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไป
จุ๊มเองยังไม่อิ่ม
เป็นยังไงนะเห็นไหมบอกแล้วว่าอยู่กับเราเห็นความน่ารักของน้องอยู่ตลอดเวลานะคะจุ๊มยังไม่อิ่ม
ขาแข็งขาแข็ง
ปล่อยจุ๊มเอง
ดูซิว่าจุ๊มจะหยุดได้ไหม
จุ๊มเอง จุ๊มหลบก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวตรงนี้เจไดจะเดินนะ
จุ๊มยังไม่อิ่ม
อ๋อจุ๊มยอมไหมครับจุ๊มยอมเปิดพื้นที่หรือยัง
จุ๊มไม่เชื่อหรอก
เออ
จุ๊มจะอยู่กลางเวที
จุ๊มนี่
เออโอเค
อ้าวโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
โอเคค่ะ
ว่าต่อไป
อ่ะ แล้วเดี๋ยวมีแตงโมด้วย
อ่ะมีแตงโมรอบนี้ก็จะมีมะละกอกับแตงโมนะคะ
แตงโม
ต่อไปเป็นมะละกอกับแตงโม
อ่ะ ไหนใครคิดว่าจะทานมะละกอขอดูมือหน่อย
โอ้ยมะละกอน้อยมาก
อุ้ย น้อยมากเลยใครคิด
แต่เมื่อกี้จุมเลือกมะละกอนะ
เมื่อกี้จุ่มเลือกมะละกอนะ
เออ
เจไดจะไม่เลือกมะละกอเหรอ
นิ่งเลยอ่ะใครคิดว่าเจไดจะทานแตงโม โอ้แตงโมเยอะ
โอ้
โอ้ ก็คือชอบกินแตงโมกันเองหรือเปล่า
โอ้ส่วนตัวส่วนตัวชอบชอบกันด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอากาศแบบอย่างนี้ทานแตงโมจะได้ชื่นใจ
อ่า ใช
มามาลุ้น่กันว่าเด็กๆจะเลือกกินไอ้เจไดจะเลือกแตงโมหรือว่ามะละกอ
อ่ะ ยังไม่รอสัญญาณเลย
แล้วแล้วพี่แป้นคิดว่าเจไดจะเลือกอะไรคะ
พี่ว่า แตงโม
อ่า
แตงโม อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูค่ะ
ฝั่งนี้เลือกอะไรคะ ฝั่งนี้เลือกอะไรแตงโมหรือมะละกอ
แตงโม
แตงโม
ฝั่งนี้ล่ะคะ ฝั่งนี้แตงโมหรือมะละกอคะ
แตงโมแตงโม
แตงโมเหมือนกัน
เสียงเป็นเอกฉันท์แตงโมมากเลย
เจไดเลือกอะไรลูก
เจไดไปเอามะละกอนะ
จะได้
เจไดแตงโมนะแตงโมโอเคส
ส้ม โอเค
จะได้พร้อมไหมจะได้พร้อมแล้ว
าม สองหนึ่งไปเลย
ไปเลย
ไปเลยเออเออ
เอา
มะละกอมะละกอ
เอา
อ้าวพี่พี่กลังมากๆเลย
เอา
อ้าวแป๊ว
เลือกมะละกอเฉยเลย
แววแววแวว
วันนี้วันนี้เจไดเลือกมะละกอแสดงว่าวันนี้มะละกอต้องถูกใจทั้งจุ๊บเป่งและ
เอา
ก็คือเหมือนถ้าเอามะละกอออกก็จะเลือกแตงโม
โอ้ โอ้ให้ใจดีบ้างดิ
<laughs> ใจดี
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใจดีนะคะวันนี้มะละกอนำไปสองและน้องๆชอบทานกันมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะนะคะ ใจเย็นใจเย็นจุ๊บใจเย็นจุ๊บ
ปล่อยจูเมง
จุ๊บใจเย็นจุ๊บใจเย็น
จูเมงก็อยากกินมั่งอ่
อ่ะ อ่ะทีนี้จะมีเป็นแตงโมกับกับเมลอนนะคะ กับเมลอนเพราะไม่งั้นเรากลัวจะเป็นสถิติมะละกอซะสาม
ใช่ เป็นอันที่จุ๊มเหม่งกับ
อ้าว สรุปเดี๋ยวนะจุ๊บเหม่งกินคนเดียว
เจไดไม่เลือก <laughs> จุ๊มได้กินมะละกออยู่คนเดียวเลย
จุ๊มไม่งั้นวันนี้ระบบขับถ่ายจุ๊มจะดีมากเลยนะ
สงสัยได้เวลากินข้าว
อ๋อ
อ่ะโอเค
อ่ะ แตงโมกับเมลอน
ต่อไปใจดีแตงโม
เออ
แตงโมกับเมลอนนะคะ
อ่าไหนขอซาวเสียงหน่อย
ไหนใครคิดว่าใจดีคะแตงโมขอดูมือหน่อย
แตงโม อ่า
โอ้ดูนี่
ก็ยังมี
อ่ะใครคิดว่าเป็นเมลอนค่ะ
เมลอนโอ้น้อยกว่าเดิมอีก
ดูบางเบาดูบางเบา
คิดว่าใจดีน่าจะเลือกแตงโม
อ่า แตงโม
โอเคแตงโมลุ้นกัน
สามสองหนึ่งไปเล
สองหนึ่งไปเลย
ยแตงโมแตงเอ้าเดี๋ยว
เอาเป็นเมลอน
ไป
กินเมลอน
เออเมลอนเสร็จก็ยังเมลอน
เมลอนอีกเฮ้ย ใจดี
เออวันนี้
สรุปว่าใจดีเลือกเมลอนค่ะ
เย้
วันนี้เลือกผิดหมดเลย
ไงอ่ะ
วันนี้ไม่เห็นรู้ใจเลยอ่ะ
วันนี้เลือกผิดหมดเลย
วันนี้ทายไม่ถูกสักอย่างเลย
เซ็งเลย
โอ้โหแต่วันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าทั้งสามชอบทานผลไม้อ่ะขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องๆหน่อย อ่ะนี่ก็คือนะคะหนึ่งละเดี๋ยวเรานี้ค่ะนะคะปกติหลายคนนะมีใครรู้บ้างว่าความสามารถพิเศษของจุ๊มเหม่งคืออะไรคะ รู้ไหมใครรู้ไหมจุ๊มเหม่งมีความสามารถพิเศษอะไรคะ เอา
เออ
อ่ะ
เยอะเลย
โอ้แล้วมีใครรู้ความสามารถพิเศษของพี่เจไดไหมพี่เจไดสามารถทำอะไรได้บ้าง
นอ
นอนโอ้อันนี้ความสามารถพิเศษ
น
ขอแทรกขอแทรกนิดนึง
นอน
อ่าเดี๋ยว
เผอิญว่ามีผลไม้เหลือเยอะ
ผลไม้เหลือเยอะ
ค่ะ
จะขอลองเล่นอีกสักเกมหนึ่งก่อนเราไปโชว์ความสามารถพิเศษ
ได้ได้ อ่า
ขอซาวเสียงหน่อยมีใครเคยดูคลิปตอนที่เด็กๆต้องเลือกระหว่างพี่แป้นกับพี่เอไหมคะ
โอ้ ดูเยอะดูเยอะ
วันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันสดๆ อยากดูไหมคะ ขอเสียงเชียร์หน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะลองให้จุ๊มเหม่งเลือกระหว่างพี่แป้นกับพี่เอ
ไหนใครคิดว่าเลือกพี่แป้นขอดูมือหน่อย
พี่แป้ นเอ้ยยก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 หน่อยยกพี่แป้
เฮ้ย
เฮ้ย
น
ทำไมมันน้อยอย่างนี้
ดูแปลกๆนะไหนใครคิดว่าพี่เอ
เดี๋ยวนี้
พี่เอ
โอ้ย เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะ
เออ ไม่รู้ซะแล้วเดี๋ยวนี้จุ๊มเหม่งรักพี่แป้นมากเลยนะ
เออ
เดี๋ยวนี้เขานอนกันทุก
เออ
เ
วัน
อย่างเมื่อวานนี้ตามใจอยู่เยอะนะเดี๋ยววันนี้มาดูว่าจะตามใจหรือไม่
ออ เดี๋ยว ลองให้พี่แป้นถือมะละกอดีกว่า
ได้ค่ะ
เมื่อกี้จุ๊มเหม่งเลื อกมะละกอใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่แป้นถือมะละกอให้พี่เอถือเมลอน
ได้ ได้
อ่ะ
แล้วมาดูกันเลยว่าจุ๊มเหม่งจะเลือกยังไง
เอา ให้พี่เอถือสองอันเลยก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
แป้นถืออันเดียวรับรอง
จริงเหรอ
แน่นอนอยู่มาหาแป้น
อ่ะ อ่ะลองลอง
อ่ะเหรอ
พี่แป้นเอามะละกอไหม
พี่แป้นเอามะละกอพี่เอเอาเมลอน
เอาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจุ๊มจะวิ่งไปหาใครก่อนนะกับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจุ๊มเหม่งจะหาใคร
จุ๊มเหม่งอยากจะทานของอร่อยจากใครระหว่างพี่แป้นหรือว่าพี่เอนะเฮ้ยดูสายตาอันมุ่งมั่นของจุ๊มด้วย
จุ๊มเหม่งคะมา
อ่ามีอ้อยมีล่อมีล่อมีอ้อยมีอ้อยทุกตอนนี้เรียกก่อนออเดิร์ฟ
โอ้โห อยู่ตรงนี้ มีการโกงกันเกิดขึ้นนะฮะ
จุ๊มเหม่งมา
อ่าถ้าใครเชียร์พี่แป้นให้พูดว่าพี่แป้นใครเชียร์พี่เอให้พูดว่าพี่เอ
อ่ะ
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
อ่ามาดูกันพร้อมกันนะสามสองหนึ่งพี่แป้นพี่ เฮ้ยจุ๊มเองพี่เอรักแม่มากเลยเออ
โอ้ วันนี้วันนี้จุ๊มทำงานดีกลับไปจุ๊มขอเบิกค่าขนมด้วยนะครับแม่จุ๊มรักแม่
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้พี่แป้นหน่อยค่ะเนี่ยแสดงว่าในคลิปที่เห็นนะไม่จริงนะ
เออ อันนั้นคือการแสดงนะ
อันนั้นการแสดง
อันนี้คือภาพความจริงเออว่าจุ๊มรักแม่จริงๆนะคะโอเค
จริงอะพอละมาพอละมา
อ่ะ
ปกติเขารักกัน
อ๋อ
อ๋อที่ผ่านมาเป็นภาพลวงตาทั้งนั้นที่เห็นว่ารัก
ใช่ แต่นี่ว่าจริงๆจุ๊มเหม่งเลือกมะละกอนะคะ
ลองลองเปลี่ยนให้ใครถือก็ได้
หยอกหยอกหยอก หยอกเล่นพอแล้วพอแล้วเออ
เออ นี่แหละความน่ารักของน้องนะคะเราเห็นภาพความน่ารักแล้วทีนี้นะเราก็จะได้เห็นความสามารถของน้องไม่ใช่แค่นอนไม่ใช่แค่เห่าแต่จริงๆแล้วนะเขามีความสามารถพิเศษคาบของคาบของคือใครคะใครคาบของได้จุ๊บเป่งใจใดใจดีใจดีใช่ไหมคะพี่แป้นใจดีคาบของได
ใช่ค่ะใจดีครับของได้
้ อ๋อเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะวันนี้ใครอยากเห็นความสามารถพิเศษของน้องคนไหนก่อนใครอยากเห็นจุ๊มเหม่งขอเสียงหน่อยใครอยากเห็นความสามารถพิเศษของเจได
โอ้เงียบจังเลย
ใครอยากเห็นความสามารถพิเศษของพี่ใจดี
เออ
วินาทีนี้ต้องให้พี่แป้นเลือกแล้วแหละว่าอยากจะให้น้องโชว์ความสามารถพิเศษใครก่อน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวโชว์ของจุ๊มเหม่งก่อน
อ่ะของของจุ๊มเอง
เออวันนี้ตามใจแฟนๆมาก
วันนี้ตามใจมาก
จุ๊มเหม่ง แสดงว่าทุกคนในนี้ชอบจุ๊มเหม่งกันเยอะมาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
เป็นแฟนคลับตัวยงของจุ๊มเหม่ง
จุ๊มเด็กสามขวบที่กำลังเริ่มโตนะคะเราจะมาเชียร์และให้กำลังใจนะว่าวันนี้จุ๊มเหม่งจะมีความสามารถพิเศษอะไรแต่ตอนนี้รู้สึกว่าน้องน่าจะหิวสายตา
จุ๊มเหม่งครับจุ๊มเหม่ง
ค่ะ
อ่า
อ่า เมง
จุ๊มเหม่งมานี่เลย
จุ๊มเมงลูกมาทางนี้แล้ว จุ๊มเมง จุ๊มเมงจุ๊มเร็วจุ๊ม อย่าขัดใจจุ๊มมาจุ๊มมาแล้ว เออ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าความสามารถพิเศษของจุ๊มวันนี้มีอะไรเดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันค่ะ
เม่งเห่าได้ค่ะ
จุ๊มเหม่งเห่าได้
เอา
เม่งพูดได้
โอ้ เออ นี่จุ๊มจุ๊มพูดแล้วนะว่าจุ๊มรู้นะมีอะไรอยู่ในมืออ่ะนี่นั่นก็คือความสามารถของจุ๊มนะคะเดี๋ยวเราดูต่อว่ายังมีอะไรอีกอ่ะ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษที่ฝึกมา
จุ๊มสามารถเอาของวางไว้บนมือได้
อ่าเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันว่าจุ๊มเนี่ยจะสามารถอดทนรอขนมที่วางอยู่บนมือเนี่ยได้นานขนาดไหน เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวรอให้ให้ให้พี่แป้นวางกันนะ
เหมือนจะวางไม่ได้นะคะจังหวะนี้ จุ๊มเหม่งครับ
เมื่อวานนี้เมื่อวานจุ๊มยังทำได้นะวันนี้จุ๊มต้อง อ่าคอยนะ
เออ
คอยแล้วนะเดี๋ยวนะพร้อมกันเดี๋ยวนะคอยนะคอยนะ
โอเค คอยนะทุกคนนับพร้อมกัน
อ่านะพร้อมกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
เดี๋ยววางให้
สองสามสี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ดแปด